สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนนี้นะครับมียางรถเยอะแยะเลยนะครับลักกี้จะทำยังไงนะครับจะเอากลับยังไงนะครับลักกี้มาเร็วมาเร็ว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  กี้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  เร็ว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 กลับเร็ว กลับได้แล้วกลับได้แล้วไม่ต้องเอามาเร็ว กี้กี้กี้มามาเร็ว ดูน้องลักกี้เก็บยางรถนะครับไม่ยอมมาครับไม่ยอมเรียกไม่ยอมมานะครับห่วงไว้นะครับเอามาไม่ได้นะครับ <laughs> ดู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 ทำมามากี้มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่เร็วมาเร็ว เน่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  มานี่เร็ว มานี่เร็ว กลับไปเอาอีกกลับไปเอาอีกนู่นนู่น ไม่ยอมมาแล้วโอ้ย มานี่เร็วมานี่เร็ว กี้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  มานี่เร็ว เอามาไว้ตรงนี้เร็ว ห่วงไว้นะครับถือมาไม่ได้ห่วงไว้นะครับ เต็มทางเลยเนาะจะทำยังไงนะ มากี้มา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 กี้มา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อู้ขอดูหนาวะ หัวบืนด้วยไหมตอนนี้พาลักกี้กลับแล้วจ้ากลับแล้วนะครับจะทำยังไงนู่นครับจะกลับแล้วนะครับ บอกควานเรียกยังไงก็ไม่ยอมกลับอีกแล้วนะครับตอนนี้จะทำยังไงน้องจะกลับเนาะ เดี๋ยวยังรถเยอะแยะนะครับสงสัยพากลับไม่ได้แล้วนะครับ ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับลักกี้ แฮป แฮปเร็ว ห่วงไว้ห่วงไว้ครับเยอะแยะครับเจอยางรถเยอะแยะนะครับห่วงไว้นะครับ ไม่ยอมกลับนะครับเรียกยังไงก็ไม่กลับแล้วครับตอนนี้ มากี้มามามาเร็ว ไปไปกลับไปแล้วไป ต้องหายางรถล่ออีกแล้ว มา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  มานะฮะ มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวต้องหายางรถอีกเส้นหนึ่งให้น้องลักกี้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ยอมมาเลย ไม่ยอมเดินแล้วนะครับลักกี้ตอนนี้ มีอีกไหม โอ้ยยางรถเยอะเลย พี่มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จะมาไหมจะมาไหม ดูดู ดูนู่น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วครับ ได้อะไร วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย อ้าวมาแล้ว อ๋อ จับยางรถไม่ได้เลยนะครับ วิ่งมาเอาเลยนะครับได้ล้อหนึ่งนั่นนู่นทิ้ง หกล้อไว้นะครับวิ่งเอามานี่กลัวเพื่อนเอาไปทิ้งเอาไปนะครับ เดี๋ยวจะไปยังไงต่อนะครับเรือเยอะแยะเลยนู่น เร็ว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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็ว เอาวิ่งเร็ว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  เร็ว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  มาแล้วครับนู่น เอาวิ่ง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  อ้าววิ่งเตลิด อ้าว ตอนนี้ก็เดินตามมาแล้วนะครับต้องเอายางรถล่อครับ ถึงจะตามมาได้นะครับต้องทิ้งตัวนู้นไว้นะครับ จับไม่ได้นะครับวิ่งตามเลยนะครับยางรถ ไปแล้วทีนี้กลับได้แล้ว เหนื่อยเลย นู่น ไป ไปกลับได้แล้ว ไปแล้วครับเดินกลับแล้วนะครับตอนนี้ กลับไปที่พักได้แล้วนะครับเดินลงเขานะครับเดินไปก่อนเลยนะครับไม่รอแล้วไม่รอแล้วตอนนี้ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์ครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ กดติดตามให้น้องลักกี้ด้วยนะครับยอด sub ยังน้อยอยู่ครับขอบคุณมากครับ